สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำกล้องระดับนะคะ เป็นกล้องระดับมือสองค่ะ เป็นของ SOKKIA C สามสอง นะคะค่ะโดยตัวนี้นะคะก็จะราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ ราคานี้นะคะจะได้เฉพาะตัวกล้องค่ะ และสินค้านะคะยังรับประกัน หก เดือนค่ะ ฟรี calibrate หนึ่งครั้งภายใน หก เดือนด้วยค่ะ ค่ะเราไปดูตัวองค์ประกอบกล้องกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นตัวปรับเส้นสายใยเลนตาค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นจานองศาค่ะ ถัดลงมานะคะจะเป็นฟุตสกรูปรับระดับนะคะ จะมีสามด้านนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นกระจกสองลูกน้ำนะคะ ลูกน้ำฟองกลมจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวปรับละเอียดซ้ายขวาค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเลนส์สองวัตถุนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับโฟกัสค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือองค์ประกอบของกล้องระดับ SOKKIA C สามสอง นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ จะมาดูตัวกล้องค่ะ สามารถมาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองนครนายกค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ แอดไลน์ แอท ไซน์ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ